วันนี้มาที่สวนสัตว์นะคะ
ซาฟารีเวิลด์
ใช่
โอ
ที่ปอดอย่างดัง
้ โอ้
แม่ไปกันเถอะ
น้องตินตกใจเลยไม่เคยเจอ
นิ่งตินนิ่งมาก
โอ้โอ้โวยวายแล้วโอ้
นี่คนนี้นี่
แรกที่เราจะไปดูนะคะ จะเป็น โชว์อะไรนะสงครามโจรกรรมนะคะ ซึ่ง รอบแรกที่เขาจะแสดงก็คือ 11:45 นั่นเองเด็กๆกำลังจะเดินไปแล้ว
นั่นคือม้าเหรอ
อันนี้คือม้าแคะ
มาแค่
นี่เราอยู่ที่บ่อจระเข้นะคะ เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยเห็นป่ะนอนอ้าปากอยู่เนี่ย
เนี่ย
เห็นนะ
มองบ่เห็น
ไปพอทั้งปุ้นกันลูก
จระเข้มันจะเป็นสีเหลือง อ้าวขึ้นมาบนดบได้ยังไงยะ ก็มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนอะ อันนี้ของจริงของปลอมเนี่ย
เด็กๆตื่นเต้นมากเลยค่ะ อุลังอุตังนั่นเอง ชอบไหมหยี หยีชอบที่นี่ไหม
ชอบ ดูดิลิงมันยิ้มได้
นิเลนชอบไหม
ไอ้หยี
เมื่อกี้กรี๊ดเสียงหลงเลย
นี่สงครามโจรกรรมป้าย
ฮิปโปโปเตมัส
เราไปห้องน้ำ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมคะ
น่ากลัวจังเลย
น่ากลัวจังเลย ว้าว ดูโชว์เมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่สนุก
ไม่สนุกเลยเหรอ ไหนเล่าให้ฟังดิเขามีอะไรบ้างที่โชว์อ่ะ
เสียวนะคะ เสียวระเบิด
เขามีโชว์อะไรบ้างเมื่อกี้
เสียวแล้วก็ระเบิด
รอ โอ้โห หยีอะตื่นเต้นเปล่า
ตื่นเต้นแล้วก็เสียวแล้วก็ระเบิด
สนุกไหม
สนุก
แม่คะ ตาเอ๋ ขออนุญาตปิดแมสหน่อยค่ะ แมสไม่ครอบจมูกค่ะ เงา
ยอดมากเลย และเราจะมอบกำไรคืนกำไรให้กับท่านผู้ชม เหมือนเขาเป็นนายแบบนางแบบเลยแล้วกัน ดูใกล้ๆชัดๆ
ค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปดูโชว์ไม่ใช่ดูโชว์กำลังจะนั่งรถไปเข้าไปดูเป็นสวนสัตว์เปิดนะคะ ในโซนของ Safari World Park นั่นเองนะคะ ก็คือเราจะขับรถเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้ ถ้าเราเอารถเข้าไปก็คือรถเราเองเนี่ยฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย หมายถึงว่าไม่บวกเพิ่มนะคะ ในการเอารถเข้าไป แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเอารถเข้าไปเขาก็จะมีรถรางรถตู้รถอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งรถเข้าไป เดี๋ยวไปดูเด็กๆ ไปดูสัตว์กันนะคะ แงม เข้ามาด้านในของโซน Safari World Park แล้วนะคะ ก็ขับรถดูกันเป็นเลยสิจ๊ะ นี่ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย รถเยอะมากนะคะ มาอูฐ มีอูฐกับมีนกกระจอกเทศอยู่ด้วยกัน เขาเรียกนกกระจอกเทศลูก
ตัวอะไรอ่ะ
แรด
หยีตัวอะไรอ่ะลูก รู้จักด้วยเหรอ
เด็กเติมพลังแล้ว เด็กเติมพลัง จริงๆชอบไหมคะถ้าชอบตบมือเก่งๆเย้ เฮ้ยจะกินทำไม ไม่ดีป๊าสอนไม่ดีเลย
ยืยแต่ลูกฟอง
โอ้ยจะเงามองใหญ่เลย ปวดหัวก็หลับไปเลย
มา
มันคือควายหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ เราเข้าเขตของสัตว์ดุร้ายแล้วค่ะ สิงโต แต่ว่ารถเต็มเลย
มาม่ามาม่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เห็นไหมดูมันนอนได้เห็นไหมุ
อ้ย
อุ้ยกินเกียวหี ราชส
เราชอบไปโยกไปีโยกกัน
เห็นไหมราชสี
สิงโตกับเสือใครจะชนะกว่าป๊า
ต้องดูว่า
นี่มันเดินเข้ามาใกล้เราอ่ะ
ดูหน้ามันดิ ดูหน้ามันสิมันรู้ว่าเราถ่ายรูปนะมันบอกกล้อง
ดูดิ
เอ้ยเจ้ามนุษย์แกทำอะไรอ่ะถ่ายรูปเหรอฉันหล่อไหมเนี่ยเจ้ามนุษย์
ไอตัวนี้ขวางรถเลย
ลูกต้องไปนะลูก ลูกขอทางหน่อยลูก ขอทางหน่อยอย่า
เจ้ามนุษย์ฉันจะไม่ให้แกไป
เขาให้ทางนก
ฉันจะไม่ให้แกไป
หนู ขอไปหน่อยลูก
ไม่ให้ไป จะไม่ให้แกไป แต่ให้ไปก็ได้
คือหมีคานากา
คานากา ดา
คานาดาอ๋อ เฮ้ยนี่มันอยู่ในน้ำเฮ้ยมันแช่น้ำเฉยเลยอ่ะ
อ้าว มันก็ร้อนมันว่างเปล่า
มันขี้ปะเนี่ยมันเหมือนเบ่งขี้เลยนะ
โอ้โห
ดูดิ
ฉันร้อนฉันร้อน
อุ้ยแหนติดตัวมันเต็มเลยอ่ะมันร้อนลูกมันเนี่ยมันเล่นน้ำ
เจ้ามนุษย์แกอย่าถ่ายฉันได้ไหมฉันกำลังอาบ
ร้อน
เจ้า
หีหี
น้ำ
มนุษย์
ดูดิหีดู
เจ้ามนุษย์ไปแล้ว
เจ้ามนุษย์แกอย่าถ่าย
เจ้ามนุษย์กำลังมองข้าอยู่
รู้สึกว่าเด็กๆไม่เท่าไหร่นะเราว่าตื่นเต้น
เจ้ามนุษย์แกอย่ามองฉันดิ
อ๋อ
มัน
นะคะก็ฝากคลิปของน้องนิลินทุกๆ EP เลยนะคะตอนนี้เราก็เที่ยวซาฟารีเวิลด์พาร์คนะคะออกมาแล้วนะคะสัตว์ที่มีก็คือหลากหลายมากนะคะแล้วก็ กลับแล้วนะคะเดินทางกลับกันดีกว่าฝากติดตามคลิปของน้องนิลิน EP ต่อๆไปด้วยนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องนิลินด้วยนะนิลินเพิ่งตื่น
หมดละ
โอเคลากันไปก่อนตรงนี้เลยสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว
บ๊ายบาย